มีวัตถุวัตถุประสงค์หยังมื้อนี้สิมาหาอ้าย
จะมาเป็นพระเอกนะครับ
พระเอกได้บ่
ครับ
ถนัดบทแบบไหน
แต่เราครับ
สีแดงแล้ว
นั่นขาก้อนครับ
ครับสวัสดีพี่น้องคนไทยทั้งประเทศสวัสดีพี่น้องของจอนนี่มือปราบโคยเสียก นะครับวันหลังจากที่ผมลงคลิปไปเพื่อรับสมัครนักร้องศิลปินที่จะปั้นสู่ดวงดาวในสังกัดค่ายโคยเสียกเร็คคอร์ด น้องไส้ผมบักนี่มันมันว่ามันเห็นคลิปว่ารับสมัครมื้อนี้มันเลยแลนมาหาผมแต่มันว่าสิมาสมัครเล่นหนังว่าซั่น พี่น้อง บทมันแบบเล่นนี่นะ มื้อนี้มึงมาหามีวัตถุประสงค์หยัง
ครับ
เออ มีวัตถุวัตถุประสงค์หยังมื้อนี้สิมาหาอ้าย
มันจะมาเป็นพระเอกนะครับ
พระเอกได้บ่
ครับ
ถนัดบทแบบไหน
มันที่แต่เราครับ
สีแดงแล้ว
นั่นขาก้อนครับ
โอ้ยแม่มึงเอ้ยเอาสิเดี๋ยวมึงเว้าเว้าตามไอ้นะ
ครับ
ลองเบิ่งว่าคันแม่นเล่นหนังไอ้ตามบท มึงสิอ่าโอเคบ่
ครับ
นะ ที่รัก
ที่รัก
เออเดี๋ยวมึงฟังไอ้บอกก่อน ที่รัก เราคบกันมานานหลายปีแล้วนะ
เออ
ซึ่งหลายปีที่ผ่านมานี่ฉันไม่เคยได้รับความรักจากเธอเลย ขอได้ไหมฉันขอได้ไหม ให้เธอได้มอบความรักให้ฉันบ้าง เอาบอกบ้าง
อย่าอย่าลงอย่าลงหมดที่ละคำ
จะบอกอีกแล้วครับ
เออเออ
โอเค
เอออย่าลงหมดที่ละคำให้ให้ไว้เบาตามเดี๋ยวนี่เออ
กูขอตรวจกูขอตรวจโอเคสันบทมาเนี่ยไม่ต้องเอาบทง่ายๆเนาะเอาบทแบบแม่มึงถนัดเนาะ
ครับ ครับ
แนวไหนก่อนนะ
ที่แต่เขาผ่าของ
ชวด
ยวดที่น้องยวด
เอาฝากพิจารณามาหน่อยครับ ว่าสิได้ร่วมงานผมบอกคอมเมนต์มาครับคอมเมนต์มาเออสวัสดีครับสวัสดีวันนะ
สวัสดีครับ
ชวด
ยวด